ตามหาบ้านเดี่ยวโซนรังสิตคลอง 2 ต้องดู Home Around คลิปนี้เลยค่ะ ไหมพามาดูบ้านเดี่ยวโครงการใหม่สไตล์ Modern Nordic บ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวเพียงแค่ 77 ครอบครัวเท่านั้นค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไหมนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyers ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้เวลาที่เราจะเลือกซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยหมายว่าเราก็ต้องดูทั้งความคุ้มค่าความปลอดภัยคุณภาพชีวิต แล้วก็ความเป็นอยู่ที่สบายในอนาคตของครอบครัวเราด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เนี่ยโครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 เป็นโครงการที่ตอบโจทย์ให้เราครบทุกข้อที่ไหมกล่าวมาเลยนะคะ กับโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ที่ฟังก์ชันครบพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านกว้าง และเขาก็มีcourtyard ส่วนตัวเอาไว้ให้เรานะคะ ได้ทำกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมทั้งในบ้านและก็นอกบ้านด้วยค่ะ ที่สำคัญทำเลนะคะ ก็อยู่บนถนนรังสิตคลอง 2 ค่ะ เป็นทำเลที่เดินทางสะดวกแล้วก็รายล้อมไปด้วยสถานที่ที่อำนวยความสะดวกต่อการใช้ชีวิตที่ครบในทุกด้านที่สำคัญใกล้กับตลาดไทด้วยค่ะ ตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนเลียบคลอง 2 หรือว่าซอยรังสิตนครนายก 31 นะคะ เป็นซอยที่เดินทางสะดวกเข้าแล้วก็ออกโครงการได้ทั้งถนนรังสิตนครนายก แล้วก็ถนนคลองหลวงค่ะ ถ้าใครใช้ทางลัดไปออกถนนพหลโยธินนะคะ ประมาณ 10 นาทีก็ขึ้นทางด่วนดอนเมืองโทเวได้เลยนะคะทำให้การเดินทางเข้าใจกลางเมืองอันนี้สะดวกมากๆค่ะ จะไปสนามบินดอนเมืองก็ขับรถมาที่ถนนวิภาวดีรังสิตวิ่งตรงไปสนามบินดอนเมืองได้เลยนะคะ ถ้าสะดวกที่จะใช้ถนนกาญจนาภิเษกเพื่อเชื่อมต่อทางด่วนฉลองรัชเราก็สามารถไปโซนลาดพร้าวสุขุมวิททองหล่อเอกมัยได้แล้วค่ะ นอกจากนี้ก็มีรถไฟฟ้าเป็นทางเลือกให้เราเดินทางสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อรังสิตให้เราใช้บริการนั่นเองค่ะ สถานีที่อยู่ใกล้กันกับโครงการก็จะเป็นสถานีรังสิตค่ะ แล้วโซนรังสิตนะคะเขาขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นพื้นที่หนึ่งเลยที่มีสถานที่อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตให้กับเราได้ครบเลยนะคะ อย่างศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่ยกระดับแบรนด์ชั้นนำเทียบเท่ากับศูนย์การค้าใจกลางเมืองกรุงเทพก็ต้องยกให้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั่นเองค่ะ นี่ยังมีพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งสำหรับซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ให้เราเลือกอีกหลากหลายเลยค่ะ และยังใกล้กับศูนย์ตลาดค้าส่งค้าปลีกขนาดใหญ่อย่างตลาดไทแล้วก็ตลาดไอยราอีกด้วยนะคะ ส่วนสถาบันการศึกษาชื่อดังก็มีให้เลือกตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลยค่ะ สุดท้ายคือโรงพยาบาลค่ะนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเนี่ยให้เลือกใช้บริการหลากหลายแห่งเลยค่ะ โครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 ค่ะ พัฒนาบนที่ดินรวม 20 ไร่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์ Modern Nordic นะคะ แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 77 ยูนิตเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ความเป็นส่วนตัวค่ะในราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ทุกๆยูนิตในโครงการนะคะเขาจะหันหน้าทางทิศเหนือแล้วก็ตั้งอยู่บนถนนเมนนะคะ และถนนเมนของเขาเนี่ยก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 8 เมตร 30 เซนติเมตรโดยประมาณนั่นเองนะคะ ข้อดีของบ้านที่นี่ก็คือเขาจะมีบ้านอยู่ฝั่งเดียวนั่นเองนะคะ หมายความว่าเราเปิดประตูบ้านออกมา เราก็จะไม่เจอบ้านในฝั่งตรงกันข้ามนั่นเองค่ะสำหรับแบบบ้านนะคะที่นี่มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะ ชื่อว่า Nordics ค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้น 60 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยก็คือ 268 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะคะ พร้อมครัวไทยแล้วก็ชั้นลอยอเนกประสงค์ด้วยค่ะ นี่คือแบบบ้านที่ชื่อว่า Nordic Plus นั่นเองค่ะ ไหมพามาดูหลังนี้เลยค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้นที่ 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยก็คือ 295 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถนะคะ พร้อมกับห้องครัวไทยแล้วก็ชั้นลอยอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ เรียกว่าฟังก์ชันเต็มอิ่มเลยค่ะ รองรับการอยู่อาศัยได้ยาวๆนะคะ ตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยายเลยค่ะ นี่คือประตูทางเข้าของแบบบ้าน Nordic Plus นะคะ ที่นี่เขาให้เป็นประตูบานปิดค่ะ สวยงามแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างจะทันสมัยเลยค่ะ ให้ digital door lock มาด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง นี่ค่ะก็คือด้านในของแบบบ้าน Nordic Plus นั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะโซนนี้ใหม่ชอบมากๆเลยนะ นี่คือโซนแรกที่เราเข้ามาในบ้านก็คือพื้นที่ของ foyer หรือว่าโถงต้อนรับนั่นเองนะคะ คือเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะทันสมัยค่ะ แล้วก็มีความสูงโปร่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะดีไซน์เป็นพวกตู้เก็บรองเท้าชั้นวางรองเท้าไว้บริเวณในบ้านได้เลย แล้วก็แยกเป็นสัดส่วนด้วยนะคะ ฝุ่นต่างๆเวลาเราใส่รองเท้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ในโซนพื้นที่ตรง foyer ตรงนี้แหละค่ะเขาจะแบ่งโซนเอาไว้นะคะกับโซนพื้นที่ด้านในของบ้านบิวชั้นนะคะหรือว่าตู้เก็บรองเท้าเป็นรูปตัว L แบบในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นกระจกแล้วก็ที่นั่งใส่รองเท้าค่ะไปพาเข้าไปดูโซนด้านในของบ้านกันค่ะ ส่วนโซนด้านในของบ้านนะคะที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นบ้านของฝรั่งอ่ะทุกคนค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกมาได้ทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเรามากๆนะคะ แบบ Nordic Plus อะค่ะ ด้านในตรงกลางนี้นะคะเขาจะดีไซน์มาเป็นแบบ common area ค่ะก็จะเชื่อมต่อพื้นที่นะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ living dining ไปสู่พื้นที่ของโซน kitchen เลยนะคะ ซึ่งในบ้านเนี่ยเวลาที่เราทำกิจกรรมเนื่องจากบ้าน type ใหญ่ เวลาที่มีสมาชิกมาปาร์ตี้อาจจะนั่งดูหนังอยู่โซน living นะคะทานข้าวไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับจัดเตรียมอาหารเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ระนาบเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะทำให้สมาชิกในครอบครัวสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้นะคะ Living ที่เนี่ยค่อนข้างจะให้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าพอประตูทางเข้าอ่ะเขาจะแยกโซนไว้ชัดเจนใช่ไหมพอส่วนของ Living อะค่ะ ผนังฝั่งที่เขาติดตั้งทีวีตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นผนังทึบเนาะด้านข้างจะขนาบด้วยหน้าต่างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยก็เราสามารถที่จะมองเห็นพื้นที่บริเวณที่จอดรถได้นะคะ ตรงนี้ติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆค่ะ ประมาณ 60 นิ้วขึ้นไปกำลังดี แล้วก็บ้านเนี่ยนะคะแบบ Nordic Plus เนี่ยเขาให้ความสูงโปร่งค่ะ floor to ceiling ชั้นล่างจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 เมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็พื้นค่ะก็เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ 60x60 เซนติเมตรก็เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นพื้นที่ของโซฟานะคะ วางโซฟา 3 ที่นั่งตัวใหญ่ ๆ ได้เลย จะเป็นรูปตัว L ก็ได้ Coffee Table ไซส์ใหญ่แบบในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ ที่ living อะค่ะเขาจะมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่อะทุกคนค่ะ เปิดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่courtyard ซึ่งอยู่ในบริเวณรั้วบ้านของเรานั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าโครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่ในบ้านไม่พอนะเขายังให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวด้านนอกบ้านด้วย ใครที่ชอบทำกิจกรรม กลางแจ้งชอบปลูกต้นไม้นะคะก็สามารถที่จะเนรมิตพื้นที่ตรงนี้ได้เลย หรือบางคนนะคะชอบแช่น้ำอาจจะมีแบบว่าจากุซี่นะคะไว้บริเวณในบ้านก็ได้ หรือจะมีบ่อปลาคาร์ฟก็ได้เหมือนกันค่ะ มาดูพื้นที่ dining area กันต่อค่ะ dining ที่นี่เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ประมาณ 6 ถึง 8 ที่นั่งกำลังดีเลยค่ะ และด้วย floor to ceiling ที่สูงถึง 2.8 เมตรนะคะ จะติด chandelier ไว้บริเวณโต๊ะรับประทานอาหารแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็พื้นที่ตำแหน่งก็ดีนะคะเนี่ยแสงสว่างทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างบ้านก็เข้ามาพอสมควรเลยนะคะ จากโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ไปถึงโซนห้องครัวเขาจะมีspace ค่อนข้างกว้างนะคะ เราจะวาง island แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ หรือว่าจริงๆ เราจะปล่อยเป็นพื้นที่เปิดโล่งเพื่อให้space ตรงนี้มันกว้างก็โอเคเหมือนกันนะคะสำหรับแบบบ้านที่นี่เนี่ยไหมต้องบอกว่าเขาให้ข้อดีมา 2 อย่างที่ไหมถูกใจสำหรับพื้นที่โซนครัวก็คือ 1 เลยเนี่ยค่ะเขาจะมีมุมที่จะเป็นพื้นที่โซน pantry ในบ้านแบบในบ้านตัวอย่างตรงนี้เลย ประตูตรงนี้ไม่ได้มีให้นะคะ แต่เขาทำกรอบเอาไว้ให้นะเราจะใส่พวกประตูกระจกสไลด์ไว้แยกส่วนก็ได้ หรือจะเปิดโล่งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะสำหรับเคาน์เตอร์ครัวนะคะที่เห็นนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ pantry ทางโครงการอ่ะเขาจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเราไม่ต้องเสียสตางค์เพิ่มเติมแล้วนะ แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะแบบอบขนมในบ้าน หรือว่าจะมีแบบไว้cooking เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้เลยนะคะ ตู้แขวนต่างๆ พร้อมให้เรียบร้อยเลยช่องนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ตู้เย็นไซส์ใหญ่ ๆ ก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้ตู้เย็น 2 ประตูนะคะ แบบว่าประตูใหญ่ๆ ตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยก็สามารถจะจัดวางได้ค่ะ พื้นที่ตรง pantry นี้นะคะมีประตูเปิดเชื่อมไปด้านหลัง ซึ่งทางโครงการอ่ะเขาทำห้องครัวไทยเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ประตูนี้นะคะเขาจะเปิดเชื่อมมาโซนด้านหลังของบ้าน ซึ่งทางโครงการนะคะเขาได้ก่อเคาน์เตอร์ครัวไทยนะคะ ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ปูนแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆ เราก็เพิ่มเติมในส่วนของหน้าบานได้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ค่ะไว้สำหรับทำเป็นพวกโซน laundry นะคะ วางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า ที่สำคัญโครงการนี้นะคะ มีทั้งถังเก็บน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปดูส่วนที่เป็นห้องนอนกันดีกว่านะคะ เผื่อว่าบ้านไหนเนี่ยมีผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ แบบบ้าน Nordic Plus อะค่ะที่นี่ที่ชั้นล่างนะคะเขาก็จะมี 2 ห้องนอนด้วยกันนะคะจริงๆกับฟังก์ชันเขาคือ 6 ห้องนอนเนาะแต่ว่าอยู่ด้านล่างเนี่ยไป 2 ห้องนอนแล้วนะคะซึ่งแต่ละห้องเขาก็จะแบ่งกันว่าห้องไหนอยู่ปีกซ้ายปีกขวาของบ้านค่ะอย่างห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องหนึ่งที่วิวดีมากๆนะคะเหมาะกับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุค่ะเพราะว่าเป็นห้องที่จะมีประตูกระจกสไลด์เปิดออกไปนะคะเห็นวิวของ courtyard ด้วยค่ะ courtyard เนี่ยคือแปลนนี้เขาจะได้พื้นที่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นจะได้พื้นที่สีเขียวเรียกว่าโอบล้อมแทบจะโอบล้อมตัวบ้านเลยนะคะแล้ววางเตียงนอนนะคะได้ประมาณ5ฟุตกำลังดีมีพื้นที่เหลือไว้สำหรับจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆและอย่างที่บอกไว้ว่าถ้ามีผู้สูงอายุดีตรงไหนดีตรงที่เขามีห้องน้ำส่วนตัวค่ะห้องน้ำสูงโปร่งกว้างขวางแยกโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศลดความอับชื้นให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนอีกห้องนึงค่ะที่บริเวณชั้นล่างนะคะห้องนี้เนี่ยในบ้านตัวอย่างเขาปรับเปลี่ยนนะคะให้กลายเป็นห้องทำงานก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านถ้าสมาชิกในบ้านเยอะค่ะทุกๆห้องทำเป็นห้องนอนได้หมดเลยนะคะห้องนี้ก็วางเตียงนอนประมาณ3ฟุตครึ่งกำลังดีค่ะก็เหลือพื้นที่ไว้จัดวางแบบพวกเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะจัดวางให้เป็นห้องทำงานแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้หรือว่าจะปรับเปลี่ยนนะคะให้กลายเป็นห้องแบบฟิตเนสส่วนตัวอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะติดกันก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนั่นเองนะคะก็ห้องน้ำที่นี่ทุกๆห้องบอกเลยว่าสูงโปร่งแล้วก็กว้างขวางแยกโซนแห้งโซนเปียกแล้วก็มีหน้าต่างไว้เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่ไหมนั่งอยู่นะคะนี่ยังอยู่ที่ชั้นล่างของแบบบ้าน Nordic Plus นั่นเองนะคะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะคะเราสามารถจะบิวแบบในบ้านตัวอย่างได้เลยตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูที่เปิดเข้าไปด้านในเป็นห้องเก็บของนะคะเราบิวปิดไว้ก็สวยงามนะคะทำเป็นที่นั่งพักแบบนี้ก็ได้ถ้าบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงอะค่ะบริเวณนี้อาจจะตั้งแบบบ้านของน้องหมาน้องแมวได้เลยนะคะหรือว่าอาจจะบิวให้เป็นตู้โชว์เก็บของสะสมก็ได้ค่ะในส่วนของบันไดนะคะที่นี่เนี่ยโครงสร้างเขาจะแข็งแรงค่ะเพราะว่าให้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะแล้วก็ช่วงบันไดตรงนี้ค่อนข้างกว้างด้วยบวกกับลูกนอนนะคะก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นลงเนี่ยเดินได้เต็มเท้าเลยนะคะส่วนบริเวณที่ชันพักบันไดอะค่ะเขาจะมีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างให้เพื่อทำให้เวลากลางวันอะเราไม่ต้องเปิดไฟแสงสว่างจากธรรมชาติส่องเข้ามาขึ้นลงบันไดคือปลอดภัยเลยค่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์ของแบบบ้าน Nordic Plus นั่นเองค่ะทุกคนขึ้นชื่อว่าแบบบ้านที่เป็น Nordic แล้วนะคะก็คือเนี่ยค่ะทรงจั่วที่อยู่ตรงนี้นะคะไฮไลท์คือโซนตรงนี้ละค่ะ Floor to ceiling ตรงนี้เนี่ยจะสูงอยู่ที่ประมาณ 5.9 เมตรด้วยกันนะคะซึ่งที่ชั้น 2 นี้นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องน้ำค่ะแล้วก็จะมีพื้นที่อเนกประสงค์นะคะบวกกับชั้นลอยแบบนี้เลยค่ะจริงๆอ่ะพื้นข้างล่างตรงนี้นะคะโซนอเนกประสงค์เราสามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องนอนก็ได้เป็นห้องนอนอะไรได้บ้างคือเป็นห้องนอนของเด็กๆได้นะคะเพราะว่ามันเชื่อมกันเลยกับห้อง Master Bedroom แต่เดี๋ยวใหม่พาขึ้นไปดูชั้นลอยก่อนค่ะ ที่ชั้นลอยเนี่ยค่ะมีความสูงค่อนข้างโปร่งเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นแบบห้องใต้หลังคาเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าทำเป็นโซนสำหรับทำงานอดิเรกก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับห้อง Master Bedroom ของแบบบ้าน Nordic Plus นะคะ ที่นี่เนี่ยฟังก์ชันห้องนี้เนี่ยเขาก็จะ feel เหมือนโรงแรมเลยค่ะ เราเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอกับพื้นที่ของ Walk-in Closet ก่อนเลยนะคะ ที่เนี่ยเราสามารถจะบิวตู้เสื้อผ้าแบบในบ้านตัวอย่างได้นะคะ ลักษณะเป็นรูปตัว L ได้เลยค่ะ เก็บผ้าได้เยอะมากๆอะถ้าไม่พออะเราสามารถไปใช้ห้องนอนอื่นๆนะคะ ให้กลายเป็นห้อง Walk-in Closet เพิ่มได้อีกนะคะ แต่ว่าห้องนี้จริงๆอะหมายว่าแค่เก็บผ้าเราก็พอแล้วนะ ติดกันนะคะกับพื้นที่ Walk-in Closet ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนั่นเองนะคะ ห้องน้ำอ่ะอย่างที่บอกไว้ว่าทุกๆห้องอ่ะจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีความสูงแยกโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ ใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างด้วยอันนี้คือสำคัญมากๆเวลาที่เราอาบน้ำพวกไอความร้อนจากตัวเรากลิ่นอับชื้นต่างๆของห้องน้ำเราเปิดระบายอากาศเพื่อให้อากาศข้างนอกถ่ายเทเข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วบริเวณนี้นะคะก็สามารถที่จะบิวนะคะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งติดกระจกบานใหญ่ๆ แบบในบ้านตัวอย่างได้เลย เพราะว่าผนังเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างสำหรับพื้นที่โซนนอนนะคะเตียงนอนในห้องนอนเนี่ยของห้อง Master Bedroom ระวางเตียงนอน 5 ฟุต 6 ฟุตได้นะคะ แสงสว่างมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง อยากจะมีทีวีแบบในบ้านตัวอย่างนะคะ ติดไว้ในห้องนอนไว้ดูหนังอะไรเงี้ยสามารถทำได้ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของห้อง Master Bedroom นะคะก็คือมีระเบียงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วระเบียงเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าออกได้นะคะ จากห้อง Master Bedroom แล้วก็จากบริเวณที่จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนที่ 2 ค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ได้เหมือนกันเนาะซึ่งห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่3เนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังบ้านก็จะได้ความเงียบสงบนะคะ วางเตียงนอนไซส์ใหญ่ไม่พอค่ะ ยังมีพื้นที่เหลือไว้จัดวางพวกโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะคอมนะคะ หรือแม้กระทั่งจะบิวพวกตู้เสื้อผ้าก็สามารถทำได้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือไว้สำหรับวางโต๊ะข้างเตียงได้อีกด้วยนะคะ ไฮไลท์ของห้องนอนที่ 2 ก็คือมีระเบียงส่วนตัวให้ค่ะ ระเบียงของห้องนอนที่2เนี่ยไม่ใช่ขนาดเล็กเลยนะคะ ทุกคนเป็นระเบียงขนาดใหญ่ที่เราสามารถจะทำพื้นที่สีเขียวส่วนตัวไว้สำหรับเราก็ได้ค่ะ จะวางโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งจิบกาแฟหรือว่าดื่มด่ำบรรยากาศของบ้านก็สามารถทำได้นะคะเป็นระเบียงกว้างมากๆเลยค่ะ ส่วนห้องนี้คือห้องนอนที่ 3 ค่ะ ที่นี่บอกแล้วนะว่าเขาจะให้ห้องนอนขนาดใหญ่ทุกๆห้องนะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะอย่างที่บอกไว้ว่าผู้หญิงอย่างเราก็จะมีกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เราก็สามารถเนรมิตห้องนี้ปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นห้องเก็บแบบเสื้อผ้าหรือว่าเก็บกระเป๋าของเราก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสมาชิกเยอะนะคะ ต้องการที่จะเป็นห้องนอนเนี่ยก็สามารถวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ค่ะ ขนาดไม่แตกต่างกันเลยกับห้องนอนที่2นะคะ แสงสว่างมาจากทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างด้วยค่ะ ส่วนนี้ก็คือฟังก์ชันสุดท้ายของแบบบ้าน Nordic Plus นะคะ กับห้องน้ำส่วนกลางที่บริเวณชั้น 2 นั่นเองนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเห็นไหมว่าเขามีความกว้างขวางแล้วก็สูงโปร่งมากๆเลยนะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ชัดเจนค่ะ เราจะใส่พวกฉากกั้นหรือว่าม่านห้องน้ำก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเบิ้ลผนังออกมาไว้สำหรับแบบวางพวกแชมพูสบู่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถวางได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เขาก็จะมีช่องแสงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะให้แสงสว่างส่องเข้ามาในเวลากลางวันที่ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ แล้วก็เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำได้อีกด้วยค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าคลับเฮาส์ของโครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 นะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะอยู่โซนด้านหน้าของโครงการนั่นเอง จริงๆก็คือออกแบบมาเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้อย่างทั่วถึงนะคะ ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคลับเฮาส์จะอยู่ด้านหน้าค่ะ แต่ว่าสระว่ายน้ำเป็นแบบ semi outdoor ค่ะ ก็จะอยู่ในร่มนะคะ ลูกบ้านก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็พร้อมกับระบบสปาด้วยค่ะ ส่วนชั้น2อะค่ะของคลับเฮาส์ก็จะเป็นโซนของห้อง co-working space นะคะ เป็นพื้นที่ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะมานั่งทำงานนั่งพักผ่อนได้นะคะ หรือว่าถ้ามีแขกเนี่ยไม่สะดวกให้เขาพบที่บ้าน ใช้พื้นที่ของ co-working space ได้เลยค่ะ และถ้าชอบออกกำลังกายในร่มนะคะ ใหม่แนะนำ fitness room ที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายต่างๆ cardio แล้วก็ weight training ครบครันมากๆนะคะคลับเฮาส์ตรงนี้ค่ะเขายังจะออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับพื้นที่ของสวนส่วนกลางด้วยสวนนะคะเขาก็จะมีลูกเล่นของเขานะคะ ด้วยการแบบตกแต่งด้วยไม้นะคะ ขนาดใหญ่เพิ่มความร่มเงา แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ใบนะคะ ที่นี่ใครที่อยากจะแบบมาสูดอากาศบริสุทธิ์มาเดินเล่นมาเปลี่ยนบรรยากาศก็สามารถใช้พื้นที่สำหรับสวนส่วนกลางได้เลย มีที่นั่งพักผ่อน แล้วก็มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งให้สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ และค่าส่วนกลางที่โครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 ที่นี่ไม่แพงค่ะ แค่ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ส่วนสุดท้ายที่พามาดูก็คือเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ที่บริเวณ main gate นี้นะคะ มีทั้งรปภ.และก็กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ที่นี่นะคะการเข้าออกเนี่ยก็จะเป็นแบบ double gate ค่ะ แบ่งแยกระหว่าง Resident แล้วก็ Visitor ก็จริงๆก็ดีนะคะ เพราะว่ามันอำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งผู้มาติดต่อ แล้วก็ลูกบ้านค่ะ การเข้าออกของ Resident หรือว่าลูกบ้านที่นี่นะคะ จะเข้าออกด้วยระบบสแกนป้ายทะเบียนรถยนต์ค่ะ ได้ชมแบบนี้แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในโซนรังสิตใหม่แนะนำกับโครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 เลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เราจะได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในสังคมที่เป็นส่วนตัวเพียงแค่ 77 ยูนิตเท่านั้นนะคะ แถมฟังก์ชันในบ้านเนี่ยก็ยังแบบตอบโจทย์การขยับขยายของครอบครัวเราในอนาคตได้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะอยู่ตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นหรือว่าครอบครัวขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ แบบบ้านก็มีให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็มี courtyard ให้เราด้วยนะคะ เอาไว้ให้สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม indoor หรือว่า outdoor นั่นเองค่ะ และสิ่งที่ใหม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในตัวบ้านก็คือเขามีชั้นลอยอเนกประสงค์ให้ด้วยค่ะ เราอยากจะปรับเปลี่ยนตรงนั้นนะคะ ให้กลายเป็นห้องใต้หลังคาหรือว่าเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องยังสามารถทำได้เลยค่ะ ในราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 6,990,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดโครงการมีราคา presale สำหรับแปลงพิเศษให้ส่วนลดสูงสุดอีก 1 ล้านบาทเลยค่ะ จาก 7.99 ก็จะเป็น 6.99 คือ 6,990,000 บาทค่ะ แล้วก็ยังจะมีของแถมนะคะ ให้อีกกว่า 500,000 บาทเลยค่ะ ใครที่สนใจก็อย่ารอช้านะคะ แนะนำว่าให้มาดูบรรยากาศดูบ้านของจริงที่โครงการได้สำนักงานขายตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นรีบมากันหน่อยนะคะ ทั้งแปลงพิเศษราคาดีสิทธิ์ส่วนลดของแถมที่แบบจัดให้จัดเต็มค่ะ เดี๋ยวไหมแปะไว้ให้แล้วกันว่าเขาแถมอะไรบ้างบอกเลยว่าเยอะมากๆค่ะไหนๆไหมก็อยู่ที่เส้นรังสิตแล้วนะคะ เส้นรังสิตคลอง 2 ตรงเนี้ย มีร้านอาหารมีคาเฟ่เยอะเลยไหมจะขอพาไปคาเฟ่ที่ที่หนึ่งค่ะ ที่บอกเลยว่าสถานที่เขาชิคแล้วก็เก๋มากค่ะ พร้อมแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะไหมพามาเช็คอินที่เติมหวานคาเฟ่แอนด์บิสโทรค่ะ ตรงนี้อยู่ที่รังสิตคลอง 3นั่นเองนะคะ จากโครงการมาไม่ไกลเลยค่ะ สดชื่นมากค่ะ เมนูที่ไหมสั่งนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่นะคะ ในส่วนของ part เครื่องดื่มเนี่ยนะ อย่างที่ไหมดื่มไปนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเมนูโซดาค่ะ ก็จะเลือกเป็นลิ้นจี่ rose โซดานั่นเองนะคะ ก็จะมีลิ้นจี่มีโซดาแล้วก็มีกุหลาบด้วยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มที่จะเป็นแบบพวกแบบกาแฟอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่พวกผลไม้เข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเป็น black orange นั่นเองค่ะ ที่นี่จะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่กาแฟน้ำส้มของเขาอะค่ะ เขาจะเป็นน้ำส้มคั้นสดนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนในฟากของเบเกอรี่ค่ะ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเบเกอรี่เขาก็จะมีหลากหลาย แล้วก็เป็นเบเกอรี่ homemade ด้วยนะคะ คือยืนพื้นในทุกๆวันอ่ะเขาก็จะเป็นเมนูที่เป็น crumble นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น strawberry crumble cheesecake นั่นเองนะคะ ส่วน เมนูต่างๆ ก็จะมีแบบหลากหลายวนกันไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเมนูเค้กมีให้เลือกเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะมีแมคคาเดเมียค่ะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นช็อกโกแลตคาราเมลอัลมอนด์นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวชิมก่อน แต่คือแบบใครที่อยากจะแบบหาแบบเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นที่นี่ก็คือดีมากๆเลยนะ แล้วก็ร้านอ่ะจริงๆเติมหวานคาเฟ่แอนด์บิสโทรเนี่ยค่ะเขาก็จะมีหลายสาขาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่สาขาคลอง 2รังสิตคลอง 2 คลอง 3 แล้วก็คลอง 4 แต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งข้างในที่แตกต่างกัน แต่วันนี้ก็คือรังสิตคลอง 3 สาขาเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนั่นเองค่ะ มา ใครที่อยากจะมาทาน เติมหวานคาเฟ่แอนด์บิสโทรอะค่ะ ที่ร้านเปิดทุกวันจันทร์ ถึงอาทิตย์เลยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มเสาร์อาทิตย์ก็คือ 8 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ ไหมไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมโซนรังสิตนะคะถึงเป็นอีกหนึ่งโซนที่หลายๆคนเลือกที่จะเป็นโซนที่เราอยู่อาศัยนั่นเองนะคะเพราะว่าการเดินทางก็สะดวกอยู่ใกล้ทั้งทางด่วนดอนเมืองโทเวแล้วก็ยังใกล้รถไฟฟ้าอีกด้วยนะคะอย่างวันนี้ค่ะโซนที่ไหมมาตรงนี้ก็คือรังสิตคลอง 2นั่นเองนะคะร้านอาหารต่างๆก็หาง่ายแล้วก็คาเฟ่ก็มีให้เลือกมากมายนั่นเองนะคะกับโครงการ Prime Square 2 รังสิตคลอง 2 ค่ะโครงการนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเขานะคะให้บ้านที่เป็นบ้านเดี่ยวนะคะที่ดินขนาดใหญ่ฟังก์ชันภายในบ้านกว้างขวางค่ะรองรับการเติบโตของครอบครัวในอนาคตได้แบบยาวๆอยู่ได้ตั้งแต่ครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่เลยค่ะที่สำคัญนะคะสังคมของเขาเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่าทั้งโครงการค่ะมีแค่77 ยูนิตเท่านั้นแล้วก็หันหน้าทางทิศเหนือทุกยูนิตตั้งอยู่บนถนนเมนนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ฝั่งเดียวด้วยก็คือเปิดประตูบ้านมาทุกๆเช้าเราจะไม่เห็นบ้านของเพื่อนเลยแน่นอนนะคะใครที่ลังเลอยู่ก็รีบตัดสินใจกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีดีลพิเศษแปลงพิเศษให้สิทธิส่วนลดสูงสุดถึง1ล้านบาทแล้วก็ของแถมอีกกว่า 500,000 บาทค่ะในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7,990,000 บาทสำนักงานขาย 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะรายละเอียดของโครงการค่ะไหมจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ใครที่สงสัยก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็อยากจะได้บ้านโครงการไหนราคาพิเศษแล้วก็ดีลพิเศษยังไงก็สามารถแชทมาพูดคุยกันได้นะคะแล้วฝากไว้ด้วยนะคะใครที่อยากจะหาคาเฟ่ทานเบเกอรี่อร่อยๆในบรรยากาศสบายๆสวยๆไว้ถ่ายรูปเช็คอินแบบนี้เติมหวานคาเฟ่แอนด์บิสโทค่ะมีให้เลือก3สาขาเลยตั้งแต่สาขาคลอง 2 คลอง 3 แล้วก็คลอง 4 ค่ะวันนี้หมดเวลาของ Home Around แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ